สุขสำบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชม ส่องป้าเม้าสบายดีตอนบ่ายๆเด้อ ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศสวัสดีเมืองไทยจ้า สบายดีพี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวเด้อตอนนี้ป้าเม้าอยู่ฝั่งไทยเนาะ อยู่ที่จังหวัดตราด อยู่เกาะกูดถึงเกาะกูดแล้วจ้า ถึงเกาะกูดกสิพาเลาะเด้อ พาเลาะพาชม อันนี้เจ๊สิเอิ้นว่าดอกหยังเนาะ คอยกับบอกเคยเห็นคอยเห็นแต่ในโทรทัศน์ เห็นแต่ในโทรทัศน์แต่วันนี้ก็มาเห็นตัวจริง พาเลาะชมธรรมชาติ มาถึงห้องพักแล้วห้องพักนี่ก็สิเป็น เป็นเฮือนผักเนาะเฮือนภาษาบ้านข่อยซะเนาะภาษาบ้านป้าเม้า เป็นเฮือนผักห้อง ห้องละลังห้องละลัง เฮือนพักมีระเบียง มีห้องน้ำ นี่ อ่ะ นี่มีระเบียงอยู่ทางหน้าพี่น้องเฮือนพัก มีเฮือนพักมีห้องนอนห้องน้ำ สิเป็นระเบียงทางหน้าแบบนี้แบบนี้ <laughs> วันนี้ป้าเม้าสิพาเลาะส้มนะ
ก่อนยังไม่ได้ห้องอย่าเพิ่งแตกแถว
โอ้งามเนาะดอกอันนี้ อันนี้อยู่แถวแถวห้องพักเด้อ
แต่ว่า
เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ตั้งไม้นะพี่น้องแต่หมุนได้ <laughs> ไอ้คือขากแท้นี่
ใช่สิช่าง ช่างเขาทันสมัย เขาใส่
โอ้ ตัวหนักกับหมุนได้บ่
ได้ทุกตัว ข่อยน่ะกินแล้วเลยพี่น้องเอ้ยมาหอดข่อยก็นั่งกินข้าว
นี่ยังอันนี้ นี่ยังอันนี้
ที่ขี้ เขี่ยบุหรี่
แม่นบ่
ใช่ต้องหงายขึ้นมา
อยู่ในดงในป่าพี่น้องตอนนี้ ในดงในป่าแต่ว่ามีบ้านขู่บ้านคนสุดยอด
อยู่บนเกาะกูดจะมีประชากรอาศัยอยู่พี่น้องเป็นหมู่บ้านมี ห้านค้าอาหารขาย
สองสามหมู่บ้านที่จะผ่านมา
แม่นหลายหมู่บ้านอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ นั่งรถผ่านมาที่ ที่เห็นแวบๆในป้ายเนาะป้ายหมู่บ้าน เห็นอยู่สามหมู่บ้าน แต่สิมีหลายกว่าหันกับบ่ฮู้เห็นตามถนนหั่นนะ
มามาพี่น้องกินข้าวด้วยกันค่ะ
เห็นแวบๆ ก็มาเปิดหูเปิด
อ่ะถ้าอยากกินแซ่บเนี่ยเอาไปใส่ตู้เย็น
ก็มาเปิดหูเปิดตาเนาะมาเห็นบ่อนบ่เคยเห็น เกาะกูด
ไม่ แรกเกิดตัวนั้น ครั้งแรกในชีวิตแล้วนะ เกาะอยู่ในทะเลใครบ่สิเคยไป
แมน
สาวแพงนี่ได้บ่เคยไปกับป้าเมา
ป้าเมานะขนาดดอนป้าเมายังบ่เคยเนาะคันอยู่น้ำคลองนี่เพิ่นสิเอิ้นดอน คันอยู่ อยู่ทะเลเพิ่นสิเอิ้นเกาะ เป็นเกาะเป็นดอนเนาะ ป้าเมาว่า พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเกาะแล้วเนาะ
ป้าเมาใครเนี่ยเด่น มันคือแหนนแท้
งัดขึ้นเลย หน้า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 มุมสีแจ้นะงัดขึ้น ป้าเมาคิดว่ามีโอกาสสิพาไปเที่ยวดอน อันอันนี้มาเที่ยวเกาะกันเนาะ คิดฮอดคนทั้งบ้านเด้อค่ะเด้ออีกบ่โดนก็กลับดอก ยังบ่หลายมื้อดอกเนาะ
คิดถึงใครคนทางบ้าน
คิดถึงทุกคนแหละ
เอ้ยอันนี้อันนี้มันนะใส่นะใส่ใส่
ป้าเมา น้ำปลาคันบ่มักเค็มก็บ่ต้องใส่
โอ้
อ่านเบิ่งในตี้โอ้ย
น้ำปลาพริกตาเอโล
อัน ป้าเมานะคันนั่งรถแล้วเมื่อยนั่งรถนะ ก็เลยบ่ได้หน้าได้ล้างเมื่อยแหละเมื่อยแหละมือใดกะ นี่ก็จนบ่ายจังมาหอดเนาะจาก จากท่าเรือ แหลมศอกมานะ มาหอดพี่ก็จน เที่ยงเที่ยงครึ่งเนาะ สิบสองโมงครึ่งสิบสองโมงสี่สิบห้า
อืม อืม
มานั่งรออยู่สิบสองโมงสี่สิบห้านาที
อืมคือตัวใหญ่ฮะ
น้ำทะเลสวยมากสาวแพงเนาะมีโอกาสได้ลงไปถ่ายป้าเมานี่เมื่อยนั่งนั่งกินข้าว ป้าเมาบ่ได้พาไปเลาะทางใดเดี๋ยว เดี๋ยวพักผ่อนซะก่อนพักผ่อนหย่อนกายจึงสิพาไปเลาะเนาะ พาไปเลาะชมแถวบริเวณหม่องบ้านพักซะก่อนเนาะ ขึ้นมาบ้านพักมานั่งพักผ่อนพี่น้องยามมื้อแลง ว่าสิพาลงไปเลาะไปเที่ยว ชมเบิ่งทั้งลุ่มเนาะ แต่ว่าสาวแพงเพิ่นพาชมและล่ะเนาะทั้งสองสาวแพง <laughs> ป้าเม้าบ่ทันลงพาไปชม แล้วก็ตัวเองนี่ก็บ่ทันเคยบ่ทัน เคยเห็นจักเทื่อเนาะหากะสิเคยเห็นครั้งทำอิฐเกาะกูด ป้าเม้าน่ะบ่ฮู้จักเรื่องการท่องเที่ยวดอกเนาะ ขอบคุณเอื้อยละไม้กับอ้าย เข้าเนาะแล้วก็ป้านางมามื้อนี้มาหาคน ที่เพิ่นพามาเที่ยว อันนี้เป็นบ้านพักเด้อ บ้านพักอยู่เกาะกูดเนาะ สถานที่ท่องเที่ยว ฝนตกสองหยกล่ะ หยกที่สองแต่ว่าตกบ่บ่หึงตกแป๊บเดียว ป้าเม้ามาเมื่อยนั่งรถนี่ล่ะ นั่งรถไกลนี่เมื่อย เพื่อสิได้เห็นหม่องท่องเที่ยวหะนะ สถานที่ท่องเที่ยวก็สิเป็น อันนี้เป็นบ่อนพักเนาะที่ป้าเม้ารีวิวหรือว่าพาเบิ่งพาชม เป็นหลังเป็นห้องห้องละหลัง ห้องละหลังห้องละหลังเนาะ ตามมีโต๊ะ โต๊ะนั่งส้มอยู่ระเบียง โต๊ะนี่ เป็นไม้ได้พี่น้องเป็นไม้เบิ่งนี่คือบ่หรูหราแต่ว่าเฮ็ดทันสมัยดี สามารถหมุนได้ หมุนได้ทุกทิศ คักเนาะ เลี้ยวเบิ่งแล้วคือจังว่าบ่หรูหราแต่ว่า เฮ็ดคักอะไร นี่หมุนได้ หมุนได้คือเก้าอี้อันนั่นแหละคือเก้าอี้อยู่ใน ปกติสิเห็นแต่เก้าอี้เพิ่นขายในห้างในหยังหั้นนะ ที่หมุนได้ อันนี้เฮ็ดคัก อันนี้เป็น ห้าวตากผ้าห้าวตากผ้าก็เฮ็ดด้วยไม้ ผสมกับเลด ห้าวนี่เป็นเลดเนาะ แต่เสานี่สิเป็นไม้ ห้าวลุมก็เป็นไม้ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ่ายให้เบิ่งมองตากผ้าตากแพร แล้วก็มีเปนั่งเล่น ห้องนอนกะโล่ง นอนแล้วก็มีโต๊ะ โต๊ะนั่งเล่นอีกอยู่ข้างใน อันนี้สิเป็นโต๊ะ หลอดไฟก็เป็น เป็นกระสุมกระสุม เป็นบ้านพักอยู่เกาะกูดเนาะอันนี้เนาะ คืนนี้นอนสามคนมีป้านางสาวแพงป้าเมาเนาะ เพราะว่ามันห้องละลังพี่น้อง อันนั้นเป็นบ้านพักของ เอื้อยละไม้กับอ้ายพักอยู่ห้องนั่น อยู่ติดกันนี่แหละเนาะ พื้นปูด้วยไม้แล้วก็สีมีก๊อกน้ำ ทางขึ้นเนาะ มีก๊อกน้ำทุกตัวทางขึ้น เพื่อไปเหยียบอันเปื้อเปื้อนเนาะลงเที่ยวหาดเที่ยวยัง ยุงหลายหลายพี่น้องระวังแต่ยุงแหละมีโตบักใหญ่ มีโตบักใหญ่คุลุคุโหลอยู่ เอาโกโก้โก้ยุง ป้านางพักผ่อน ป้านางพักผ่อนบ่ไปว่าสั่น ส่องเข้าไปก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต่อไปทางหลังจะจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็บากใหญ่ ห้องหรูหราพี่น้อง กระจกกับไม้ ป้าเมาสิพาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อ เตียงนอนก็หรูหรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็อวยใส่ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ขอบพระคุณหลายๆที่เขาเบิ่งเขาส้ม สบายดีสบายดีพอกันคลิปหน้า